เธอเยอะมากเลย
จริงหรือเปล่า
ถามว่าเป็นคุณน้ำพึ่งไม่อาบน้ำคะ
ทำอะไรบอก ถ้าเธอเป็นฉัน
เธอจะเข้าใจ อุ๊ยนั่นผมหรือเส้นไวๆค่ะ
มันเป็น ใครพูดคะ มาดูสิ ใครพูด
เราต้องถ่ายช้อนแบบนี้ค่ะ
ชื่อเป็นอะไรวะ อารัง อารังค่ะมันเป็นสไตล์ค่ะน้ำพึ่งผ่านการ ซ้อมเต้นมา
แต่คุณน้ำพึ่งก็ไม่ยอมอาบน้ำ
แล้วจะบอกทำไมวะ
หนูอาบแต่หนูจะอาบพรุ่งนี้เช้า
จะบอก เห็นไหมปิ่นก็ไม่อาบเนาะ
อาบ อุ้ยเธอดูลิฟต์เราเหรออะไรลิฟต์มาจากไหน มันมีความทุกอย่างยังอยู่ในตัวเราครบหมด
มีความไม่พูดใต้ด้วย ออย อายสวัสดี
การแต่งตัวของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
สวัสดี
ทุกสิ่ง
ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นจะอาบน้ำหรือเปล่า
อาบมันเป็นจะอาบ อาบพรุ่งนี้ นอนเถอะ
เล็บก็ไม่แห้ง
เธอทาสีเล็บใหม่นี่นี่คือ
เอ้ยไม่ต้องกวนกันเลย
โอ้โหนี่คือเล็บ
นางควีน
มีความเล็บแบบ มีความเล็บกุดกิด
เล็บพัง พังอะไรเหมือนนี้ละ เรามีเพื่อนบนเตียงเยอะแยะมากมาย
ออกกำลังกายอ่ะอย่าผายลมอีกนะอุ้ยเป็นไม่เคยตดไม่เคยตด เป็นคนที่ตดยากมาก
เหรอคะ
แต่บางทีอยากตดมากแต่มันไม่ตดอะค่ะ หมดเงินค่า SMS ที่ส่งคะแนนไปเพราะอยากให้เป็นเสียดายที่ไม่ได้อู้ขอบคุณนะคะ โอ้ หมดเงินค่า SMS ที่ส่งคะแนนไปเพราะอยากให้เป็นเสียดายที่ไม่ได้
พี่อาบน้ำไหมนะ
ขอบคุณนะคะ อุ้ย แค่นี้หนูก็ดีใจที่สุดในโลกแล้ว คิดถึงไอ้บิ๊กเหมือนกันนะเนี่ย แค่อยู่ตรงข้าม เคลียร์เรื่องตกหลุมอากาศ ทำไมอ่ะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะดูไลฟ์อยู่ค่ะ
ทำไมต้องเรื่องตกหลุมอากาศด้วย คุณน้ำผึ้งมาคอมเมนต์เร็วเราอยากอ่านคอมเมนต์คุณน้ำผึ้ง
เดี๋ยว หาไม่เจอละ อยู่ไหนนอนไง
ไปสมัครเดอะสตาร์มา4 ปีไม่ผ่านเลยสักปีอู้สู้ๆนะคะปี13ไปใหม่
อย่าได้ท้อค่ะ
อย่าได้ท้อค่ะ จริงๆอย่าได้ท้อ
ท้อ
พี่โบเมาปิ่นตกเรื่อง
ตีห้อง
พี่โบเมาปิ่นหนักมากเรื่องตกหลุมอากาศ ตกหลุมอากาศอะไรไม่เห็นมีราลาตกหลุมอากาศมั่ว มีคนบอกพี่น้ำผึ้งน่ารักใสๆ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณสิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณจริง
<laughs> ขอบคุณที่ชมพวกเราทั้งสองคนละค่ะ
ๆเราใส่ต้องคู่เลยอะ
พวกเราผู้หญิงใสๆทั้งคู่เลยค่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
เป็นคนที่น่ารักมากๆใครๆก็บอกว่าเราน่ารักกันสองคนที่สุด
เบื่อ
พวกเราเป็นเด็กที่ ใสๆเพิ่งเป็นเฟรชชี่ค่ะ เฟรชชี่
ความต่อโลก
อ่อนต่อโลก แล้วก็สมองก็อ่อนด้วยค่ะ
สัญญาก็อ่อน
จำน้ำผึ้ง ตอนไม่แต่งหน้าด้วยนะ
ทำไม
พี่น้ำผึ้งเป็นคนน่ารักใสๆค่ะ
คนหน้าสดก็สวยเหมือนกัน
สดก็สวยค่ะ หน้าเป็นตะคริวก็มา พอ
ออกหน่อยว่าฉัน
บอกหน่อยว่า รักฉันมากแค่ไหน อุ้ย
อะไร อ้อยสวัสดีทุกคนเป็นคนตลกเนาะ
ไม่น่ารักทำไม่ได้นะเนี่ย หิวมาม่าจังเลย
พี่ว่า อุ้ย
มีความหิวมากเลยค่ะ
ไม่อยู่เหรอ
อยากกินส้มตำเลยค่ะ
บอกเลยว่าฉัน
อยากกินส้มตำเลย เกลียด พรุ่งนี้เราจะไปกินส้มตำกับ จีจีเหรอ
อะไรคือความตัดผมมาต้มสิ
อะไรคือต้มสิ
ตัดผมมาต้มสิอยากกินน้ำ โหดลาย เบื่อค่ะ
ตัดผมมาต้มก็มา
นี่ก็งง โอ๊ยเบา
หิวมาม่าค่ะ
มีความสะท้อน ไปมา
กำลังหิวด้วย โอ้ตายแล้วมาม่า
เบื่อ
คือพี่น้ำพึ่งเขาว่างเขาเลยเอาเส้นมาม่ามาต่อผม
โอ๊ย
โอ้ย
ดีเลยทำกัน
หัวเราะแบบนี้มาม่าไม่ต้องกินแล้ว
ขำหนักมาก
เวลาเราหิวมาม่าก็มองผมพี่น้ำพึ่งก็จะอิ่ม
มีใครบอกว่าผมเหมือนมาม่านะเครียดพี่บิ๊กไหม พี่บิ๊กไอ้บอกว่าผมเหมือนมาม่า
หิวมาม่าเกาหลีเลยค่ะ
โอ๊ย กำลังอร่อยเลย
งั้นตัดผมใส่ซอง โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยหนูขำตัดผมใส่ซองด้วย
ขายดิบขายดีเลย
น้ำพึ่งเป็นพรีเซนเตอร์มาม่าเลย
ติดต่อเลยค่ะ
ไหนดูซิมีซองพริกซองอะไรอยู่ในนี้มั้ยเนี่ย
อะไรอ่ะมีคนเมาผม ข้าสีเหลืองๆใช่ไหม
โอ้ยเหนื่อย
อืม